อะไรอะเอาอะไรมาให้กิน
โหพี่เป็นมืออาชีพตั้งนานลองเป็นโปรดูบ้าง
พี่ไม่ตีกอล์ฟ
พี่ไม่ต้องตีกอล์ฟพี่ก็โปรได้
ไม่เอาแจ๊สนี่สัมภาษณ์น้องเขาอยู่
เมโก
เมโก
ก็กินกับมันไปตัดปัญหาไปปะ
โอ้ยเกรงใจอาปัญหาที่หอมหวนมั้ง
ก็กินมันไปเถอะมันจะได้ไม่ไม่ได้ไปปะ
โอ้โห อีเดียวเองพี่
ไปอยู่ที่ของน้องดีกว่า
โอ้โหไม่เคยให้ใครเลยเนี่ยไม่เคยแบ่งใครเนี่ย
ไม่เอาดีกว่าน้องพี่ต้องคุยกันอยู่
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
โอ้ตาย วัยรุ่นนิยมสังคมแม่งไม่เข้าใจ
วันวันไม่หลับไม่นอนอ่ะ
เยี่ยวกูง่วงให้กูง่วงได้ไง
หน้าอย่างกับโจร
ถึงกูจะหน้าเหมือนโจรแต่ก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น เป็นไงเล่นมุกคนตาย
เล่นเสมือนไอ้เวร